สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมและเมนูวันนี้นะครับคือเมนูก้อยหอยนั่นเองนะฮะใส่ทุกหอยที่จับได้ในนากันอีกแล้วนะครับผม ส่วนข้าวเหนียววันนี้มีน้อยหน่อยนะหมดกระติบแล้วนะครับทุกคน ก้อยหอยเราขายดีมากอากาศร้อนอบอ้าวนะเหมือนฝนจะตกนะฮะไม่เหมือนละ มันใกล้จะตกเต็มทีแล้วนะฮะทุกคน วันนี้ เราใส่ทุกหอยเลยนะทุกคนตามที่เห็นเลยนะครับผม มีหอยเชอรี่มีหอยเสียมนะ หรือว่าหอยกาบหอยเสียมเขานั่นแหละฮะแล้วก็ปูด้วยมีปูด้วยปูตัวนี้พิเศษนะครับผม เดี๋ยวจะกินให้ดูนะปูตัวนี้นะครับผม ก่อนไปรับชมคลิปนะฮะขอคนละ1ไลค์กันละกันทุกคนนะฮะเหมือนเดิมครับผมจะกด2ครั้งนะฮะเกรงใจนะครับผมกดครั้งเดียวก็พอนะฮะ ช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะฮะทุกคน คลิปเราจะได้มีคนดูเยอะๆเนาะ มา เหงื่อแตกซกตอนนี้ร้อนอบอ้าวมากๆทุกคน เรามากินข้าวเหนียวกัน ข้าวเหนียวที่ไหนล่ะ <laughs> พูดผิดนะขออภัยด้วยนะฮะเรามากินก้อยหอยกันนะครับผม มาเป็นก้อยแบบ ไม่ได้ใส่ผักอะไรเยอะแยะนะฮะวันนี้ ก้อยหอยก็กินแบบข้าวเหนียวร้อนๆแต่เสียดายข้าวเหนียวไม่ร้อนนะฮะ นี่ หอยนา โอ้แซ่บ หอยตัวใหญ่มาก นี่ฮะเนื้อเขาอาจจะไม่ได้อร่อยเท่าหอยแมงภู่นะ แต่อร่อยเหมือนกัน หอยเชอรี่ นี่แบบปูนาของเราเป็นปูนาที่แบบ หายากมากทุกคน เด็ดออกแล้วกัน เป็นปูที่แบบว่า เพิ่งลอกคราบเสร็จปุ๊บจับเลยนะฮะ นี่ฮะ มันเขาจะเต็มท้องแบบนี้เนาะ อร่อยน่าผัดผงกะหรี่มาก กินแบบนี้เลย แบบนี้กล้ามเขานะฮะ เขาหายากนะครับปูแบบนี้ ว่าถ้าเขาจะลอกคราบเขาจะไปหาที่หลบดีๆนะฮะ ยอดกัดไปนี่แบบ หวานเชียวดูฮะ ตัวใหญ่นะ ได้ยินรถขนดินวิ่งผ่านไหมฮะ <laughs> ผมงงตั้งนานนะหอยเชอรี่ ว่าทำไมบางตัวมันแบบกรอบบางตัวมันเหนียวนะฮะ มันเป็นแบบสายพันธุ์เขานะทุกคน ไอตัวที่เหนียวคือตัวที่เปลือกสีดำนะฮะ ไอตัวที่กรอบๆคือไอตัวเปลือกสี เหลืองนะเขาเรียก หอยสีทองใช่ไหมหอยเชอรี่สีทองใช่ไหมนี่ฮะตัวใหญ่มาก อู้นี่ ตัวน้อย <laughs> น่ะ หอยเนี่ยพี่ผมบอกว่า ให้เอาไป ผัดเผ็ดหรือไม่ก็ผัดกะเพราก็อร่อยเหมือนกันนะฮะ เด็ด อร่อยมาก ไม่แปลกใจข้าวเหนียวหมดกระติบนะฮะ อร่อยอย่างนี้นี่เอง ส่วนปูป้าผมแกงให้อยู่นะฮะ ผมแกงไม่เป็นนะปูนะฮะเนี่ย ใหญ่ไหม ให้ป้าแกงให้กินนะฮะปู พอแบบก้อยหอยนี่ฝีมือผมเอง อร่อยอร่อยมาก ตัวใหญ่จริง หอยอันนี้ไม่ได้อยู่ในนาทุกคน อยู่ในคลองข้างนานะครับ เลยจับมา เขาอยู่ในช่วงคลองที่เป็นดินทรายนะทุกคน อร่อย ตอนแรกผมจะเอาใส่ส้มตำนะทุกคน มะม่วงหล่น ตอนแรกผมจะใส่ส้มตำ มันมีน้อยไปหน่อย ใกล้แล้วสินะ <laughs> ใกล้ถึงเวลาที่จะได้ต้มแล้วสินะ หยอกหยอกทุกคน ไก่ตัวนี้ไม่มีวันลงหม้อแน่ๆฮะ เพราะว่า เราอยู่กับเขามาตั้งแต่เขายังตัวเล็กๆนะฮะ กินไม่ลง <laughs> ไข่มันปรุงได้พอดีเหลือเกิน เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับก้อยหอยนาของเรานะครับผม น่ากินใช่ไหมล่ะฮะใครที่อยากกิน หากินยากนะฮะถ้าไม่ได้อยู่บ้านนะครับผม หากินยากนะฮะ ใครที่ไปทำงานในกรุงเทพเนี่ยคือแบบ หากินไม่ได้แน่ๆนะฮะเมนูนี้นะครับผม เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ